โอ้โห คุณผู้ชมครับ มะนาวครับผม ดูสิครับ ติดลูกทุกกิ่งทุกก้านเลย ทำยังไงครับ ให้มะนาวของเราติดลูก แบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อมะนาวเลยครับผม ติดลูกทุกกิ่งทุกก้านจริงๆเลย ไม่ว่าจะกิ่งก้านไหนดูสิครับ เป็นพุ่มเป็นพวงลูกดกโตไว ลูกใหญ่ผิวเนียนสวยๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำนะครับผม ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดลูก ติดดอกออกผล ลูกใหญ่โตไวผิวเนียนสวยแบบนี้ และอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อมะนาวอีกต่อไป อุปกรณ์ที่เราจะนำมา บำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไว น้ำเยอะ ติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยครับ นั่นก็คือยาพารานั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยาพาราเนี่ยครับ ในการ ทำให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับยาพาราหนึ่งเม็ด ให้เราใส่ลงไปเลยนะครับ หรือว่าจะทุบให้แตกละเอียดก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะใส่นี่ไปด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หนึ่งฝาครับ อย่างนึงก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ของต้นมะนาวครับใส่ลงไปครับหนึ่งช้อนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ นั่นก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองครับเราอย่าเอาไปทิ้งนะครับน้ำซาวข้าว สามารถนำมาบำรุงพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ดอกก็สามารถบำรุงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นี่แหละครับ ในการบำรุง ให้ต้นมะนาวของเรา ลงไปนะครับหนึ่งแก้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงให้ มะนาวของเรา ลูกใหญ่ โตไวติดดอกออกผล ดกเต็มต้นและอีกอย่างครับคุณผู้ชมครับ มีน้ำให้เราเยอะเลยครับ เมื่อเราใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแล้ว ให้เราปิดฝาแล้วก็เขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้าน ของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่น ได้เลยนะครับ ไปเลยครับ เราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราด้วยปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่ เต็มต้นแบบนี้เลยครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม อยากให้มะนาว ของบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผลก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม